บุญใหญ่ปีนี้เป็นบุญยอดดีมากมายหลายต่อ ปลื้มในบุญจริงหนอกฐินหลวงพ่อเพื่อใช้สร้างทุกสิ่ง พวกเราต่างเบิกบานปลื้มใจทุกบ้านสุขหัวใจจริงๆบุญกฐินทุกสิ่งปลื้มใจจริงๆปลื้มจนล้นใจ
ไปเลยเดินไปที่ปลำเอาเดี๋ยว ไปเลยไปที่ปลำเลย
โมทนาดังๆปลื้มใจเสียจังกฐินปีนี้
ยกสาย
โมทนาอีกทีผลบุญล้นปรีส่งผลท่วมท้น
เอาเดินขึ้นมาก่อนแล้วก็
โอ้
ระวังสะพานเด้อค่อยๆเดิน ไป
จับมาตั้งนานแล้ว
ปีนี้บุญดีปี57นี้ก็โชคดีเหมือนฝัน ปลื้มบุญอัศจรรย์
ไปเลยเดนำไปเลย
ที่พวกเรานั้นสร้างทุกสิ่งจริงหนอ ชวนบ้านไกลๆมาร่วมรวมใจสร้างบุญที่เฝ้า
ไปเดินไป
รอ กราบขอพรหลวงพ่อทุกปีลูกขอเป็นประธาน
อธิษฐานนะคะอธิษฐานเลย อธิษฐานขอเลยค่ะ
ปลื้มใจเสียจังกฐินปีนี้
อิติปิโสก็ได้ อิติปิโสก็ได้ค่ะ
โมทนาอีกทีพวกเราน้องพี่เป็นเศรษฐี
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินช้าๆช้าๆไม่ต้องจับก็ได้เชือกอะไม่ต้องจับก็ได้
ปลื้มจนล้นใจปลื้มใจปลื้มจัง
อธิษฐานขออธิษฐานขอ เดินธรรมดาก็ได้ไม่ต้องจับก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ปีนี้ของเราเป็นปี 64 นะคะ ไม่ใช่ 57 ตามเพลงนะคะ นี่คือบรรยากาศของงานกฐินการแห่กฐินค่ะ แล้วรู้สึกจะทราบมาว่าเป็นปีแรกในการแห่
เอาไว้ถ่ายรูปแบบนี้
กฐินด้วยนะคะของวัดเขาน้อยล่าง
เดินไปเลยก็ได้หรือจะถ่าย
เพราะฉะนั้น ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ ทุกๆท่าน เพราะว่าหาโอกาสยากแล้วที่เราจะได้ทำบุญกฐินในแต่ละปี แล้วก็เป็นความ ปลื้มอกปลื้มใจของเราทุกๆคนค่ะ เดี๋ยว เราจะไปดูบรรยากาศ ในการทอดกฐินค่ะในคลิปหน้า คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะ
ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลยพี่น้องทั่ว